พระองค์บอกว่าอัตภาพของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ถือว่าเราได้ความเป็นมนุษย์มานี่ พระองค์ก็ตรัสในพระสูตรหนึ่งว่ากายนี้คือกรรมเก่า พระองค์จึงบอกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นกรรมเก่า นะ แล้วกรรมใหม่ อันนี้ในตัวเนี้ยในอัตภาพเนี้ยมันก็มีอายนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจตรงนี้อีก ที่กำลังจะรับผัสสะใหม่ นะกลิ่นใหม่เข้ามาในภพใหม่ที่เข้าไปได้ นะ เดิมโยมอาจจะเคยเป็นเทวดาเพิ่งตายปั้งมาเทวดา ร่างกายเทวดาพังเทวดากำลังคิดปุ๊บ มาเป็นมนุษย์มาสู่สุคติของเทวดา เจออายนะ ได้เสียงได้กลิ่นอะไรเข้าไปใหม่ ก็ได้รับผัสสะตรงนี้พระองค์ก็บอกผัสสะเป็นนวกรรมกรรมใหม่เห็นนะ นั้นทุกผัสสะ เป็นการสร้างกรรมตลอดเลย พระองค์จึงให้หลีกเลี่ยงผัสสะที่ไม่ดีไง ถูกต้องไหม ก็เลยเราอย่าไปผัสสะที่ไม่ดี เวลาเห็น ได้ฟังพระองค์เลยให้ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะเห็นอย่างประเสริฐนะฟังอย่างประเสริฐนะ เห็นนะศรัทธาที่ประเสริฐศึกษาที่ประเสริฐ ลาภาใช่ไหมคือการได้ศรัทธาคือลาภา แล้วก็ศึกษา แล้วก็ปาริจาริยานุตตริยะบำรุงที่ประเสริฐนะและตามระลึกถึงสิ่งที่ประเสริฐ คือตถาคตหรือสาวกตถาคต อันนั้นเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน ใจอย่างอื่นไม่ใช่ นะ ดังนั้นภาษาใหม่ก็เป็นนวกรรมกรรมใหม่ นะ นิทานะสมภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ นะ ก็ไม่หนีเลย คำพระองค์เนี่ยตรัสมาเป็นระบบระเบียบแห่งถ้อยคำเชื่อมโยงกันหมดเลยเห็นภาพหมดเลย นะ การอธิบายเรื่องเรื่องหนึ่งจึงต้องใช้หลายพระสูตรเห็นนะ แล้วถ้าพระสูตรเนี่ยขัดแย้งกัน มันจะต่อภาพกันไม่ได้ พระองค์จึงบอกพระองค์เป็นคนเดียวที่พูดแล้วไม่มีทางขัดแย้ง จะสอดรับเชื่อมรับเชื่อมโยงกันหมดเลย นี่คือลักษณะแห่งการเชื่อมโยงกันของถ้อยคำของตถาคตซึ่ง ไม่มีสาวกคนใดทำได้ เพราะบุคคลที่ทำคำพูดแบบนี้ได้จะถูกขนานนามว่าตถาคต